บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
สรุปรายละเอียดในการประชุมนบข.ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนามีการอนุมัติออกมาผ่าน3โครงการด้วยกันค่ะคุณผู้ชมและข่าวดีนะคะตอนนี้มีการตั้งคณะอนุกรรมการค่ะขึ้นมาทั้งหมด4คณะในส่วนของการดูแลในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในครั้งนี้นะคะ3มาตรการมีการแจ้งข้อมูลข่าวสารออกมาจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งจะเร่งนำเข้าที่ประชุมครม.อย่างเร็วที่สุดค่ะในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาแต่สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยทั่วประเทศเสียงสะท้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยไร่ละ 1,000 บาทไร่ละ 1,000 บาทยังไม่มีการบรรจุในการประชุมนบข.ในครั้งนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องรอคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะจะได้หรือไม่ได้อย่างไรได้แบบไหนและมีความหวังให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอย่างไรวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปสรุปรายละเอียดในส่วนของการประชุมนบข.และก็มติในการประชุมทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมและความหวังพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รอคอยไร่ละ 1,000 บาทด้วยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆคนนะคะล่าสุดค่ะในส่วนของมตินบข.วันนี้ที่มีการประชุมในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 นะคะหลังจากที่เสร็จสิ้นการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.ที่ทางกระทรวงการคลังค่ะล่าสุดนางนฤมลภิญโญสินวัฒน์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้นะคะในที่ประชุมมีมติเห็นชอบมาตรการในการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต 2567/68 ออกมาทั้งหมด 3 โครงการซึ่งโครงการหลักๆก็จะเป็นโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีนะคะโครงการที่2จะเป็นโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมค่าแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกรค่ะแล้วก็โครงการที่3คือโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการค้าข้าวในการเก็บสต็อกนะคะโดยทางนบข.ได้มีการมอบหมายให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวนะคะจัดทำรายละเอียดของโครงการที่1แล้วก็โครงการที่2ส่วนกรมการค้าภายในจัดทำรายละเอียดของโครงการที่3เพื่อเสนอพิจารณาในส่วนของคณะรัฐมนตรีในลำดับต่อไปค่ะ แต่สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรชาวนารอคอยทั่วประเทศนะคะนั่นก็คือเรื่องไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ 20,000 บาทเรื่องนี้ยังไม่ผ่านนะคะคุณผู้ชมยังไม่ได้นำเข้าที่ประชุมนบข.ค่ะในส่วนของวาระแรกครั้งที่ 1/2567 เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะได้มีการอนุมัติโครงการปุ๋ยคนละครึ่งไปแล้วด้วยวงเงินงบประมาณกว่า 2.9 หมื่นล้านบาทซึ่งไม่สามารถกระทำได้ด้วยวงเงินยังคงติดค้างอยู่จึงไม่สามารถอนุมัติโครงการซ้ำซ้อนได้ สรุปง่ายๆก็คือไร่ละ 1,000 บาทตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ ยังต้องรอให้คณะอนุกรรมการฝ่ายการผลิตค่ะ ไปพิจารณาค่ะ ซึ่งในส่วนของคณะกรรมการฝ่ายการผลิต จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานค่ะ ในส่วนของการปรับโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน และก็สอดคล้องกับสถานการณ์การคลังของประเทศด้วย ซึ่งเรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาจะมีความหวังหรือไม่ ถ้าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของระยะเวลาในการช่วยเหลือเหลือแค่ 2 เดือนเท่านั้น เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว เกษตรกรชาวนาที่รอคอยไร่ละ 1,000 บาท วันนี้ไม่มีการประชุมในส่วนของนบข.แต่ยังคงต้องรอกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ใครคิดเห็นอย่างไร ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ